คุณจะให้อะไรกับเพื่อนในวันสงกรานต์นี้ดีครับ
บ็อกเซอร์กางเกงในถ้าเป็นผู้หญิงนะ ดีเต็ง
ผมให้เสื้อผ้าปืนฉีดน้ำและถุงกันน้ำสำหรับใส่โทรศัพท์ครับ
ผมให้กระมังครับกับถังน้ำจะได้เอาไว้ใส่น้ำครับ
ให้เสื้อกันฝนครับเอาไว้กันเปียก
ผมให้กับน้ำกับแป้งครับจะไว้ปะแป้งสาว
ผมให้ iPad
ปืนฉีดน้ำเป็นไงคะ เข้ากับเทศกาลด้วย
ให้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ให้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ผมให้อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่เหล้า
ให้อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่เหล้า
ให้อะไรก็ได้ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ให้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าครับ
ให้อะไรก็ได้ครับ
ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าครับ
ให้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
Mira que tú estás rica. Mira mami, yo vendo música, yo no vendo sueños. La diferencia es que lo de ellos rentado y lo mío yo soy el dueño. So olvídate, espírate, dígate, ya tú sabes pa' dónde party. Hace 6 meses llego de Cuba, ya tienes Ferrari. Ay, mi madre, aprende una vez. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile, baby, yo no soy.